ลองดู อันนี้คือล็อก แล้วก็ปลดล็อก นี่นะฮะ
ครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการต่อสายไฟกันนะครับ ว่าต่ออย่างไรบ้างนะครับสำหรับ กล่องล็อกรีโมทนะครับ สายไฟก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่เส้นนะครับ ที่เราจะต้องรู้นะครับ เริ่มที่อันแรกที่เราจะต้องทราบเลยนะครับ ก็คือ สายสีแดงนะครับ สีแดงตัวนี้ก็ง่ายๆครับ อย่างที่เรา รู้กันนะครับ ก็คือสายไฟบวก 12 โวลต์นะครับมาจากแบตเตอรี่นะครับ มันจะเด่นกว่าเพื่อนนะครับ มันจะมีฟิวส์นะครับ มีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง คู่กันนะครับ ก็คือสายสีดำ สีดำก็คือ ground นะครับ สาย ground เอาไปต่อกับที่ ขั้วลบ หรือว่าเอาไปต่อกับที่ตัวถังหัวน็อตอะไรต่างๆ ที่อยู่ในรถที่เป็นโลหะที่ในรถคือเป็นกาวทั้งหมดนะครับ ตรงไหนมีหัวน็อตก็คือต่อเส้นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ต่อแน่น ๆ เลยนะครับ ทำหางปลาแล้วก็ขันเข้าไปแน่น ๆ เลยนะครับ ตัวนี้สายกาวสำคัญมากนะครับ สายสำคัญก็มีอยู่ 2 เส้นนี้นะครับ อันนี้เรามาเริ่มจากสายด้านซ้ายก่อนนะครับ ไอ้พวกนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ด้านซ้าย 4 เส้นเนี้ยสีเขียว สีเขียวก็คือมันจะเป็น option ของทางรถเก๋งเขานะครับ ก็คือกดปุ่ม unlock แช่ไว้แล้วมันก็จะปลดล็อกอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ผมไม่ใช้รถผมเป็นรถกระบะนะครับ เราจะไม่ใช้ นะครับ สองเส้นสีน้ำตาลก็จะเป็นตัวนี้ก็จะไปต่อพ่วงเข้าที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟกระพริบไฟเลี้ยวของรถนะครับ ซ้ายขวานะครับ จะต่อซ้ายหรือต่อขวาก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องต่อข้างละอันนะครับ ซ้ายขวาไม่เป็นไร ก็คือเวลาที่เรากดรีโมท ไฟกดรีโมทล็อกหนึ่งครั้งไฟก็จะกระพริบหนึ่งครั้ง กด unlock ไฟก็จะกระพริบสองครั้งก็มาจากสองเส้นนี้แหละนะครับ ถ้าต่อมันก็จะกระพริบแบบนั้น แต่ถ้าเราอันนี้ผมก็ไม่ต่อนะครับ มันก็เคยต่อไปแล้วมัน เดี๋ยวกลัวมันรวนนะครับ ก็เลยไม่ต่อนะครับ แล้วส่วนเส้นนี้นะครับก็ไปที่ กระจกหน้าต่างเป็นระบบล็อกเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้นะครับสี่เส้นนี้ ใครจะถอดออกเลยก็ได้ หรือว่าม้วนเก็บก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใช้ วิธีถอดออกไม่ใช้นะครับ อันนี้ที่เหลือก็จะใช้อยู่แค่ชุดที่อยู่ทางขวามือนะครับ มาดูสองเส้นนะครับ ที่จะต่อไปที่มอเตอร์ central lock นะครับ คือสองเส้นนี้นะครับ สีขาวแล้วก็สีขาวคาดดำนะครับ สีขาวแล้วก็สีขาวคาดดำนะครับสองเส้นนี้จะต่อไปที่ มอเตอร์ของตัว central lock ของประตูนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี สีเหลืองนะครับกับเหลืองคาดดำนะครับคู่นี้นะครับ คู่นี้ ให้ต่อจ้ำเข้าไปที่สายไฟบวก12โวลต์เลยคือพันรวมกันเลยนะฮะ คือเอาไปพันรวมกันเลยก็ต่อก็คือพันรวมกันแล้วก็ต่อเข้า12โวลต์เลย นะครับ แล้วก็ คู่ ดำส้มนะครับดำส้มกับสีส้มนะครับ ก็เอามาต่อเข้ากับ สีดำที่เป็นกราวนะครับ สีดำที่เป็นกราวนะครับ สีส้มกับดำส้มก็เอามาต่อเข้ากับดำที่เป็นกราวนะครับก็มีแค่นี้ครับเราก็ เอามาพันรวมกันอย่างนี้นะครับก็คือเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีแค่ พอเราเอามาต่อก็คืออย่างที่ผมทำนะครับผมก็จะใช้ไอตัว ที่ว่าจ้ำเข้าสายนะครับก็เข้านี่เลยนะครับแล้วก็ต่อไอ้พวกเนี้ย มันจ้ำเข้าเลยก็จะมีแค่ต่อแค่บวกกับลบแค่นั้นแล้วก็สองเส้นนี้ก็จะไปต่อเข้ากับ มอเตอร์ของตัว เซ็นทรัลล็อกนะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ โอเค ครับตอนนี้เราก็จัดระเบียบสายเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวจ้ำสายนะครับ นี่นะฮะ ก็ ประกบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ เราก็ต่อสายแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับก็มีสายสีแดงขั้วบวกนะครับแล้วก็สายสีดำขั้วลบเป็นกราวนะครับแล้วก็เอาสีส้มกับสีดำส้มมาพ่วงใส่กราวนะครับสีเหลืองกับสีเหลืองดำนะครับมาต่อพ่วงเข้ากับ สีแดงนะครับไฟ12โวลต์นะครับ เราก็เอาไฟ12โวลต์นะครับตัวนี้นะครับไปต่อเข้ากับไปหาที่รถยนต์เราเลยนะครับแบตเตอรี่12โวลต์มีตรงไหนก็ต่อมานะครับต่อตัวนี้เข้าไปเลย เสร็จนะครับเสร็จแล้วก็เอาสีดำนะครับสีดำตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะต่อหางปลาแล้วก็ไปเข้าน็อตของตัวรถเลยนะครับเรียบร้อยเลยก็เสร็จเลยนะครับ เสร็จแล้วก็อีก2เส้นนี้ ก็เอาไปต่อเข้า กับ มอเตอร์นะครับมอเตอร์ล็อกเซ็นทรัลล็อกนะครับก็เสร็จแล้วครับ ตัวนี้นะครับก็เสร็จแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เอามาต่อใส่กล่อง ควบคุมนะครับ นี้ นะครับ ต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็หากาวสองหน้าอะไรก็ได้นะครับมาแปะหาที่แปะในรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะครับว่าทำยังไงต่อนะครับโอเค ครับตอนนี้ก็ ต่อนะครับเรียบร้อยนะครับแบบชั่วคราวเนาะ ต่อให้ดูว่าทำยังไงนะครับ อันนี้แล้วก็ สองสายนี้นะครับสีขาว สองเส้นนะครับขาวกับขาวคาดดำนะครับก็มาต่อกับตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่อยู่ในนี้นะครับไม่ได้แกะให้ดูนะ เราก็ติดตั้งมอเตอร์เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายออกมาข้างๆอย่างนี้นะครับเอามานี้แล้วก็มาเชื่อมมาต่อมาเสียบเข้าเลยนะครับ นี่มาเสียบเข้าเลยปุ๊บ แล้วก็สายสีดำนะครับ สายสีดำก็เอามาต่อกราว นะครับต่อเข้าที่กาวเลยนะครับตัวถังรถเลย อันนี้หนีบให้ดูนะครับแล้วก็สายสีแดงนะครับสายสีแดงก็ ต่อไปที่ไฟ12โวลต์ตลอดเวลานะครับ ก็เสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวลอง test เลยนะครับนี่เป็นรีโมทนะ เดี๋ยวปิด นะครับลองดู อันนี้คือล็อก แล้วก็ปลดล็อก นี่นะฮะ ล็อก นี่ ปลดล็อก นี่ เราไม่ได้ต่อไฟเลี้ยวนะครับถ้าใครจะต่อไฟเลี้ยวก็มันก็จะกระพริบ นะครับ นี่ โอเคที่เหลือก็เราก็เก็บนะครับเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้รีโมทได้นะครับก็เอามา คล้องรวมกับตัวนี้นะครับ รถก็จะมีเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่ ล็อก unlock นะฮะ โอเคครับผม